เอ่อปัญหาและอุปสรรคในการทำตลาดกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมาหรอมันก็มีปัญหาเยอะละเพราะว่าทำจาก ไม่ไม่มีใครไม่มีใครแนะนำ guideline เนาะก็ทำ ทำแบบทำไปก่อน <laughs> ก็ปัญหาก็คือเวลาเราโทรไปอ่ะก็เขาก็ปฏิเสธเยอะนะ โทรไปปฏิเสธเยอะแต่ว่าบริษัทที่เขา เขารับนัดเนี่ยเราก็มีโอกาสเข้าไป present ก็จะมีปัญหาทั้งสองแบบก็คืออันที่หนึ่ง งบประมาณเวลามีการพูดคุยเนี่ย อันนึงเนี่ยหลายบริษัทเขาอาจจะยังไม่มีงบประมาณในการทำตรงนี้เขาก็จะเข้ากองทุนสงเคราะห์ลูกจ้างที่เป็นภาคบังคับของ ของทางทางหน่วยงานรัฐ ในเดือนตุลาคม แต่ถ้าเกิดว่า บางบางบริษัทที่เขามองหาอยู่แล้ว ก็จะมีสองแบบก็คือแบบนึงเนี่ย พนักงาน รู้สึกว่าถูกหัก เงินเขายังไม่เข้าใจว่าอันนี้คือเงินเก็บเกษียณของเขาอ่ะก็จะมีพอ survey แล้วพนักงานส่วนหนึ่งจะไม่ไม่อยากจะเข้าร่วม อันนี้คือปัญหาหนึ่งอีกปัญหาหนึ่งก็คือบางทีเรา ให้ข้อมูลกับ ฝ่ายบุคคลแล้วแต่ว่านายจ้าง เขาก็ยังไม่ยังไม่ยังไม่พร้อมที่จะทำตอนนี้ นี่คือปัญหาอุปสรรคแล้วก็ พอ present ไปเสร็จเนี่ยก็ยังพอพอโทรตามก็ยังไม่มีความคืบหน้า รอผู้บริหารตัดสินใจ